พี่ซิมคะอยู่ไฟช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมได้จริงไหมคะ สวัสดีค่ะ พี่ซิมค่ะ ชุตินชาธนาวดีธนากุล พี่ซิมเป็นพยาบาลมารดาและทารกแรกเกิดประสบการณ์ทำงาน 16 ปีค่ะ อยู่ไฟช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมได้จริงค่ะ เนื่องจากว่าเราใช้กระบวนการในการเข้ากระโจมนะคะ ซึ่งพอเราเข้ากระโจมเนี่ย เราจะมีสมุนไพรที่เราต้มอบ พอคุณแม่เข้าไปนั่งใช่ไหมคะ มันก็จะมีไอน้ำขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้รูขุมขนบริเวณต่างๆ ขยายทั่วร่างกาย พอรูขุมขนขยายทั่วร่างกายแล้วเนี่ย คุณแม่ออกมาจากกระโจม เราจะมีเทคนิคการนวดเปิดท่อน้ำนมให้เกลี้ยงเต้าค่ะ ซึ่งของเราพอนวดเปิดท่อน้ำนมได้เกลี้ยงเต้าแล้ว ปริมาณน้ำนมจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีพื้นที่ในการผลิตมากขึ้นค่ะ ที่อยู่ไฟโมเดิร์นมัมนะคะ เรามีคอร์สที่ดูแลทั้งสุขภาพของคุณแม่ แล้วก็ดูแลในเรื่องของน้ำนมแบบครบครันเลยค่ะ คุณแม่ที่เข้าใช้บริการมั่นใจและหายห่วงได้เลยค่ะ เพราะเราดูแลคุณแม่ตั้งแต่การเตรียมตัวก่อนคลอด ไปจนถึงหลังคลอด แล้วก็ไปจนถึงการหยุดให้นมเลยค่ะ สำหรับคุณแม่มือใหม่ หรือคุณแม่ที่มีประสบการณ์มาแล้ว และยังมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ พี่ซิมจะคอยมาตอบคำถามให้ ให้พี่ซิมคอยเป็นเพื่อนและคอยเป็นที่ปรึกษาได้ค่ะ